เมื่อวานนี้ ได้ไปงานเผาศพ ที่กำแพงเพชร เลยมาพิจารณา ดูตัวเราเองว่า ในงานเผาศพหรือเผาผีนั้น เรามางานนี้ เราได้อะไร จากงานนี้บ้าง ก็มองไปยังโลงศพ ที่กว้าง1 ศอก ยาว4 ศอก ที่ร่างอันไร้วิญญาณ ของคนที่ตาย นอนไม่ไหวติ่ง เพราะไม่รับรู้อะไรทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว ก็เลยมาพิจารณา ถึงคนที่นอนอยู่ในโลงศพว่า ตอนที่เขามีชีวิตนั้น เขาพยายามทำงานทุกอย่าง ที่เรียกว่า ทำงาน หามรุ่งหามค่ำ ทำงานตลอดเวลา เพื่อให้ได้มา ซึ่งทรัพย์สินเงินทอง ข้าวของอันมากมาย พยายามหาซื้อที่ทาง ไว้ให้ลูกๆ กลัวลูกๆจะลำบาก พอถึงวันที่ตัวเอง จะต้องลาลับจากโลกนี้ไป ก็ไม่เห็นว่าคนตายนั้น จะเอาทรัพย์สินเงินทอง ข้าวของไร่นา หรือลูกหลานไปได้สักคนเดียว เหมือนที่คนทั้งหลายได้กล่าวกันว่า เราเกิดมาคนเดียว เราก็ต้องไปคนเดียว ก็พิจารณาว่า สักวันหนึ่งนั้น ชีวิตของตัวเราเองนั้น ก็คงจะต้องนอน ในโลงนี้เหมือนกัน ไม่มีใคร ที่จะหลีกหนีพ้น ความตายไปได้สักคนเดียว เราไปงานศพ ขอให้เราเอาปัญญาไปด้วย ถ้าเราไปงานศพ และเอาปัญญาไปด้วย เราจะเห็นว่า วันนี้เป็นงานของเขา วันหน้าอาจจะเป็นงานของตัวเราเองก็ได้ และมันนึกสลดใจว่า คนมาเผาศพนั้น หลายร้อยคน พอเขาวางดอกไม้จันทน์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็พากันกลับบ้านกลับช่องของเขาหมด เหลือเพียงแค่ สัปเหร่อ กับศพเท่านั้นเอง นี่แหละผลสุดท้าย ไม่ว่าคนที่เรารักเขามากขนาดไหน หรือเขาจะรักเรามากขนาดไหน ผลสุดท้ายแล้ว เขาก็ต้อง ไปใช้ชีวิตของเขา ก็มาลองคิดถึงตัวเองว่า ถ้าสักวันหนึ่งนั้น คนที่นอนอยู่ในโลงเป็นเรา เราพร้อมที่จะตายแล้วหรือยัง เราได้สร้างคุณงามความดี ฝากไว้บนโลกใบนี้ แล้วหรือยัง ถ้าเราพร้อมที่จะตาย มันจะตายวันไหนก็ได้ แต่ถ้าเรานั้น ยังไม่พร้อม ที่จะตาย ถ้าเรายังคิดและรู้ตัวว่า เรายังไม่พร้อมที่จะตาย คือเรายังขาดเรื่องทาน เรื่องศีล เรื่องภาวนา ก็ขอให้พวกเรานั้น จงพยายามเร่งขวนขวาย ยึดเอาทาน ศีล ภาวนา มาเป็นที่ตั้ง เพราะเมื่อมันถึงเวลาของเราแล้ว เราจะได้ไม่ต้องกลัวตาย เพราะอะไร เพราะว่าเรายึดเอาทานศีลภาวนามาเป็นที่ตั้ง ก็เหมือนกับว่าเราพร้อมแล้ว ถ้าความตายเกี่ยวมาปิดวิญญาณ ออกจากขันธ์ทั้งห้านี้ ขอให้พวกเรานั้น จงดูจงพิจารณา ว่าเราไปงานศพใคร คนที่ตายได้อะไรไป แล้วคนที่อยู่ได้อะไร ลองพิจารณาดู